ขอน้อมรับกับชาวราศีกันทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคย กับเราชาวช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยในเรื่องของดวงชะตา ราศีของชาวราศีกันภายในช่วงของเดือนตุลาคมว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง <coughs> ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง สิ่งที่เลวร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีนั้นก็จะ คลี่คลายหายไปสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาแทนที่ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะหายไปในช่วงของเดือนตุลาคมนั้น ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในช่วงของวันที่ 9นั้นก็จะมีดาวพระเกตุเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังเข้าไว้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างที่เรียกว่ากระทันหันหรือบางทีบางท่านนั้นอาจจะไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้ ในเรื่องที่ท่านต้องระวังนั้นก็คือในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ในช่วงของเดือนตุลาคมที่มีดาวพระเกตุเข้ามาสู่อยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยนั้นท่านระวังเข้าไว้บางทีบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันจะทำให้เรานั้นต้องล้มหมอนนอนเสื่อลงได้ในช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่งท่านระวังอาจจะไปติดเชื้อมาจากคนอื่นอันนี้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันการที่เราไป สัมผัสกับคนอื่นนั้นเกี่ยวกับการไปประชาสัมพันธ์หรือว่าไปพบปะสังสรรค์กัน ในเรื่องของงานกินเลี้ยงหรืออาจจะเป็นงานชมรมต่างๆอาจจะไปอยู่ในที่ชุมชนเยอะๆอาจจะไปเจอคนที่เขาเป็นโรคหรือว่าเป็นไข้อะไรอยู่เราก็อาจจะได้รับเชื้อมาจากเขาเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของการประชาคมหรือว่าประชาสัมพันธ์อะไรไปพบปะสังสรรค์ในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านไปติดต่อในเรื่องของการงานอาจจะต้องระวังให้ดีในช่วงนี้อาจจะมีการเซ็นสัญญาในเรื่องการงานหรือการซื้อการขายอะไร ในช่วงนี้ท่านระวัง ชาวราศีกันต้องระวังเขาไว้ให้จงหนักอาจจะมีการล้มเหลวได้บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการทำสัญญาหรืออาจจะมีการซื้อขายผูกมัดอะไรกันในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังให้ดีในเรื่องของการติดต่อในช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการออกไปประชาคมหรือว่าประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านจะไปติดต่อในเรื่องงานอะไรในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจา อาจจะพูดแล้วอาจจะไม่มีใครเชื่อถือหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่มีใครมั่นใจในตัวเราบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดเราทำนั้นเราต้องใช้ดุลยพินิจหรือตรึกกรองให้ดีเสียก่อน ชาวราศีกันในช่วงนี้อาจจะประสบกับความ ที่เรียกว่าไม่สำเร็จอยู่บ้าง ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าการคบคนนี้อาจจะมีการผิดพลาดได้บางทีบางครั้งนั้นเราคบเขาเขาคิดว่าเราคิดว่าเขาใจดีหรือเขาเป็นคนที่เรียกว่ามีคุณธรรมแต่พอคบกันไปแล้วอาจจะไม่ได้ดังใจที่เราคิดเขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าจะมาหลอกลวงเราหรือจะมาที่เรียกว่า มาหาผลประโยชน์กับตัวเราเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ดีในช่วงของเดือนตุลาคมที่มีดาวพระเกตเข้าอยู่ในช่วงของวันที่9เดือนตุลาคมนี้ ในช่วงนี้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องทรัพย์สินเงินทองบางสิ่งบางอย่างนั้น ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีการสูญหายหรืออาจจะมีใครมาขอหยิบขอยืมในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราคอยระวังหรือว่าคอยป้องกันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้ ต่อมาในช่วงของวันที่16ของเดือนตุลาคมนั้น ดวงของท่านจะดีเพราะว่าในช่วงของวันที่16จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกจะส่งแสงให้ชาวราศีกันนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านมาแรงมากับโชคมากับลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านเคยมีหนี้มีสินหรือว่าท่านเคยไปเชื่ออะไรใครเขาไว้หรือไปทำสัญญาอะไรเขาไว้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีเงินมีทองมาโปะหนี้โปะสินให้หลุดออกท่านออกจากตัวท่านได้ในช่วงนี้ ชาวราศีกันในช่วงนี้จะประสบกับความสำเร็จต่างๆนานาการเงินการทองนั้นท่านจะหาคล่อง กว่าในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านจะมองเห็นช่องทางในการที่ท่านทำมาหากินและหาเงินหาทองท่านจะมองเห็นช่องทางอันที่เรียกว่าเงินที่ใครว่าหายากแต่ชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้จะหาง่ายบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองก็เป็นไปได้ในช่วงของวันที่16ซึ่งมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคมทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันได้ล้วนแต่สิ่งดีๆอาจจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายเกิดขึ้นกับตัวของท่านบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้โชคได้ลาภในเรื่องของการทำงานอาจจะไปได้งานที่ดีมีศักดิ์มีศรีมียศถาบรรดาศักดิ์หรืออาจจะได้เป็นผู้นำของชุมชนก็เป็นไปได้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันอยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินการทองนั่นก็ถือว่ามีใช้มีสอยมีจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นมีเงินจนเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากบางทีบางครั้งนั้นท่านเอาไปลงทุนต่อยอดเสริมงานอีกในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในเรื่องของโชคลาภก็ดีมีมาในเรื่องของการงานก็ดีมีงานทำบางทีบางท่านที่ยังไม่เคยมีงานทำตกงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้งานทำอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในช่วงนี้อาจจะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปทำงานที่ดีอาจจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ในเรื่องของคู่ครองคนรักถ้าหากว่าท่านชอบกันมานาน ยังไม่เคยมีการแต่งงานหรือว่ายังไม่มีการมั่นหมายในช่วงนี้ก็จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านอาจจะได้โชคดีอาจจะได้แต่งงานกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ในช่วงนี้จะเป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีกันบางท่านนั้นที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ที่ยังไม่เคยมีคู่ครอง ท่านอาจจะมีความสมหวังกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง ชาวราศีกันย์นั้นในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ การเงินของท่านนั้นจะมีความสดใส มีความสว่างไสวเกิดขึ้น ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไร จะทำอะไรลงทุนอะไรก็จะเป็นผลดี ไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือท่านจะตั้งร้านค้า หรือจะขายทางออนไลน์ อันนี้ก็ถือว่าท่านจะทำรายได้ที่ดี จะมีคนสั่งออเดอร์เข้ามาหาท่านอย่างมากมาย ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ท่านจะมีออเดอร์เข้ามา ท่านจะจัดส่งแทบไม่ทัน ก็เป็นไปได้ก็ถือว่าดวงของท่านในเรื่องของการค้าขาย ก็อยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่ เข้ามาให้กำลังใจและมาอุดหนุนท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของการที่เรียกว่าจะทำงานเกี่ยวกับรับจ้าง อันนี้ก็ถือว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดไม่ว่าจะรับจ้างอะไร ในช่วงนี้ท่านจะมีคนเข้ามาจ้างท่านอยู่เรื่อยๆ ท่านจะมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ ก็ถือว่าจะเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่ง ชาวราศีกันย์จะมีคนที่เรียกว่าให้การสนับสนุนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านอยู่ ท่านอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้ทำงานที่ดีกว่าเดิม งานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นงานที่โด่งเด่นหรือว่ามีคนนิยมยกย่องและจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากการงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย ใครเห็นใครก็ชม ใครเห็นใครก็นิยมยกย่องท่านอยู่เสมอก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันย์นั้น ท่านประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังในคลิปของเราในวันนี้ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี